ม่อนล่ะนี่
สวัสดีทุกท่านอีกช่วงหนึ่งนะครับผมก็เราคำหน้าเกี้ยวไหมสุกเยอะมากนะครับผมเลยเกณฑ์คนมาช่วยนะครับผม
เสียมันเป็นขี้เถ้า มันไงขี้เถ้าโอ้ไม่ใหญ่กระตาหมากคือพี่
พี่ป้านะอา แม่จะเป็นลมแล้วตอนนี้
ตาหมากสนอก ให้เราขึ้นไป
นางน้อยนะครับผม แม่นี่นางน้อยได้4 จ่อเนาะ อันนี้ก็สุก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 เยอะมากค่ะ เมื่อแรงจังเก็บก็พอดีแล้วเป็นห้างแล้ว นี่นางตั้งนะครับทุกท่านที่พี่ๆถามเนาะ ตั้งตั้งนี่จะสุก2 วันแค่นั้นนะครับทุกท่านก็หมดสุกโคบเยอะมากนะครับผม อันนี้ใส่จอก็เปียกโอ้ยลุงตุงนางแต่ว่าทำรังได้เหมือนเดิมเพราะแข็งแรง นี่ทุกท่านนางน้อย อันนี้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่เขาตายนะครับมันเป็นจ่อเก่านะครับผม <laughs> เอามาใส่พอดีว่าวันนี้ เราทำบุญนะครับผมก็เลย เต็ม
ตรงนี้คือตัวหน่อย
มันถี่แม่เราบอกออกเราท้อนเข่าเราขยายทับทิมสยามออก ที่แรกก็ว่าให้เราเอาออกซาวกระด้ง ที่แรกบอกให้แม่ขยายออก20 ด้งแต่ว่าแม่ว่ามันอันนั้นมันใหญ่เราก็เลยเอาเข่า
มันแผนกเดี่ยงแผนกตำ
มันก็เลยถี่มันก็เลยตัวบ่ใหญ่ปานใด
เอาข้างหันแน่น่ะ ข้างหลังตั้ง เบิดแล้วบ่
ยังไร
ไหมบ้านนี่ดองเด้
เอามาไปเอามาอีกไป
อ้าวแม่
ไม้ใหญ่ เอามาอีกไป
ไหมบาทไหมหน่อย
แดงสวยมากเลยทุกท่าน
เต็มตู้อยู่น่ะ
แดงแดง
นี่เราสั่งแบบก็ไม่ค่อย เท่าไหร่สั่ง ก็ไปรับกันนั่นแหละ มันเป็นไหมเราเอง ไหมเราถือมันจะเที่ยงไรไหมมัดมี เอาไหมบ้านนี่ดอง ไป